สบายดี มื้อนี้บูป่าบูดงคือเก่า หญ้าลีแพ สบุนสมุนไพร สมุนไพรพื้นเมือง กับกระชายขาว สรรพคุณหลายเด้อพี่น้อง หญ้าลีแพนี่ดีกระเพาะ ดีหลายอย่าง มื้อนี้มาพร้อมกับสาวนิดดาวอน สาวนิดดาวอนและก็สาวอรสน
Wow.
อันนี้ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวอรซอน น้องสาวของนิดดาวอน
เห็นบ่บ่ อืม ตอนนี้มันบ่มีบ่ของพุทธ
อันนี้คือ ต้นกระชายขาวสมมุติเอา มา ปกไว้ อ้าวพ่อแม่พี่น้องงามขนาดเลยงานรีแพ้ แม่นบ่วะ ใครที่มักเป็นกระเพาะ กรดไหลย้อน เอาไปกินหายขาดเลย
It's been twelve days. I think I'm I think I'm
ดูวิธีการล้างสมุนไพร นางเหมาะกับเป็นเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ เจ้าของแบรนด์รีแพร์
ของแบรนด์ รีแพร์
มื้อนี้มาจากคนมาสองสี่ห้าน้องมาห้าคนค่ะ มาหาอย่าถามสีเด้อ
I'm hanging on what you say. I wanna know you.
อ้าวมื้อนี้ก็เมื่อยหลายแล้วเนาะเมื่อยเติบเด้ พวกเฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเหลียวเบิ่งตะเว็นก็ใกล้ค่ำคอยแหละมืดแล้วก็สิได้กลับบ้านกลับซ่องแล้วเนาะมื้อนี้หาสมุนไพรได้ส่ำนี้เนาะก็เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อขอขอบใจผู้ผู้ใดที่เข้ารับชมคลิปของพวกเฮาก็ขอขอบใจแหน่เด้อ